มีคำกล่าวหนึ่งนะครับโอป้าเคยได้ยินเพื่อนท่านหนึ่งนะครับเขาบอกกับโอป้าในวันที่โอป้าเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินแบบสุดๆเขาบอกว่า เฮ้ย เขาเอามือมาจับหน้าโอป้าจูนตัวเองเนี่ยนะเว้ยอะไรพังได้แต่ใจมึงอย่าพังนะเว้ยเพื่อนพูดแบบนี้กับโอป้าครับอะไรพังแต่ใจอย่าพังเพราะถ้าใจยังอยู่มันยังมีโอกาสมันยังมีโอกาสที่เราจะลุกขึ้นมาสู้มีโอกาสที่เราจะแก้ไขบางอย่างที่มันเกิดขึ้นที่อาจจะเป็นความล้มเหลวทางการเงินในตอนนั้นหรือความสัมพันธ์ในตอนนั้นแน่นอนครับเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยนะครับในตอนที่โอป้าเพิ่งเข้าไปเรียน NLP ก็ได้เจอเพื่อนๆครับเขาก็บอกกับเราอย่างเงี้ยเขาจับหัวโอป้าอย่างนี้ครับเฮ้ยจูนตัวเองจูนตัวเองใหม่อะไรพังแต่ใจอย่าพังเว้ยถ้าใจยังไม่พังใจมันยังฮึดสู้ใจมันยังได้มันไม่มีวันครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คุณทำสิ่งที่ดีคุณสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณและผู้อื่นคุณต้องเชื่อว่าคุณจะเจอผลลัพธ์และทางออกที่ดีที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องเชื่อว่าคุณผ่านไปได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันจะมีแสงสว่างเสมอเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณคิดว่าตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เช่นบางท่านเนี่ยออกมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ขยันมากๆเลยครับบางท่านแบบเฮ้ยลุยไม่เคยไลฟ์สดในชีวิตนี้ก็ออกมาไลฟ์สดทำคลิปวิดีโออะไรก็แล้วแต่ที่ในชีวิตเนี้ยคุณได้สร้างคุณค่าณปัจจุบันเนี้ยจงภูมิใจครับและจงเชื่ออย่างสุดใจครับว่ามันจะมีทางออกวันนั้นนะครับแม้โอป้าจะดูเหมือนไม่เชื่อแต่โอป้าก็เชื่อแบบลึกๆอะว่าเฮ้ย เออว่ะมันต้องผ่านได้ถามว่ามันมีลูกครึ่งระหว่าง noise นะครับหรือแบบความกังวลแล้วก็มีความเชื่อมันตีกันอย่างเงี้ยครับแต่มันก็ยังทำให้ประคับประคองตัวเองมาในการที่แบบตอนนั้นก็เข้าเรียนMaster Coach NLP ถูกป่ะเราก็แบบประคับประคองตัวเองในการมีสติสตังในการเรียนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ค่อยๆคลี่คลายปัญหาและแน่นอนครับตอนที่โอป้าเริ่มนะครับที่แบบว่า มีสติสตังมากขึ้นนะครับแล้วก็โฟกัสที่คุณค่าแล้วก็หัวใจของตัวเองนะครับมันทำให้โอป้ามีสตินะครับและทั้งหมดนี้นะครับมันทำให้เราประคองตัวเองมาจนเรียนจบโค้ชนะครับจนเราได้ตระหนักรู้ว่าโอเคสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรเลยมันมีเพียงแค่บทเรียนถ้าคุณไม่อยากเจอเรื่องใดซ้ำซากนะครับจงเรียนรู้บทเรียนนั้นที่คุณได้เจอในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเงินความสัมพันธ์และทุกๆอย่างหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับใครชอบคลิปแบบนี้พิมพ์ชอบใต้คอมเมนต์ครับสวัสดีครับ